เดี๋ยวห้อง11ประมาณ5 นาทีนะคะพอดีเพิ่ง
ค่ะ
กำลังถูค่ะ
อืม
อันนี้ห้องหนึ่งจะอยู่โซนนี้ค่ะลูกค้า
งั้นฉันเอาห้อง11 ก็ได้สัก อันนี้ห้องสี่ใช่ไหมห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องหนึ่งสี่คนค่ะพักสี่ท่านแล้วก็9 10 11จะอยู่โซนฝั่งนู้นค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ฉันรอห้อง 11ก็ได้
วนรถเอาของลงได้นะคะแล้วก็จอดรถด้านนี้หรือ
แมทเอาเลขอะไร
ได้ค่ะ
ค่ะ
9หรือ10
เข้าไปก่อน
อะไรนะโบ ต่อยเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะ
มาพี่เข้าไปก่อน
เออขอบคุณค่ะ
อย่านะ ตอบได้คนเดียว
เออแต่สวยอ่ะ
เราไปดูห้องใหญ่ไง
ใครนอนคนเดียวโบแน่นอนว่าแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าพี่โบชอบนอนข้างล่าง
เอ้ย
เพราะว่าโบเคยนอนกับคนอื่นแล้วมันเบียดแล้วโบก็เลยร้องไห้
ถ้าใช่ตัวก็มีครบนี่อยู่นะ มัน
สี่คนเนี่ย
แสดงว่าของเบอร์สอง
น้องพี่ได้ยินข่าวว่าห้องสองคนเนี่ยมีไมโครเวฟมีไดร์เป่าผม
ห้องนี้เฮ้ยโบขอได้เป่าผม พี่ก็กินตูดพี่แม็กเลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนห้อง2คนนะคะ ห้องที่เราพักก็จะเป็นห้อง J11 เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันนะคะ นี่ทุกคนห้องเขาแบบเป็นสไตล์มินิมอลสวยมากเลยนะ ห้องนี้ก็จะมีไดร์นะคะ มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อน แล้วก็ มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟให้ด้วยนะ มีแอร์ทุกห้องนะคะ แล้วก็มีทีวีด้วยเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้อง2คนนะคะ ด้านในก็จะสไตล์มินิมอลถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็รู้สึกว่าจะกว้างกว่าห้องที่อยู่4คนนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ มีแชมพูอะไรพวกนี้ให้น้องครีมอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ห้องเขาสะอาดมากเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ นี่ ห้องที่เราพักนะคะ ก็จะอยู่ริมสุดเนาะ ก็จะเป็น 10 J11 J10 J9 87 เนาะ จะอยู่โซนเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกของที่พักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้อง J1 ถึง J6 นะคะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสนามหญ้าเนาะ เอาไว้แบบว่าทานหมูกระทะตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมาทานหมูกระทะตรงนี้กันนะคะ นี่ทุกคนแล้วก็คือแบบบริเวณที่พักนะคะ ก็จะสามารถวนรถนะคะ เอาของไปลงแบบนี้ แต่ละห้องได้แบบนี้เลยนะ นี่ คือแบบว่าสะดวกสบายมากเลยนะ ที่พักนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เรายืมฟรีด้วยนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีกระติกน้ำแข็งนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ ให้เราตักฟรีได้ทั้งคืนเลยเนาะ พอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาล้างตรงนี้เนาะ แล้วก็เก็บไว้ให้ที่เดิมนะคะ อุปกรณ์ที่มีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีเขียง มีช้อน มีส้อม มีแก้วน้ำ มีจานอะไรพวกนี้เนาะทุกคน อุปกรณ์ที่ให้ยืมก็มีเยอะมากเลยนะคะ เรามากันประมาณ 10 กว่าคนเนาะ ก็คือแบบว่าพอสำหรับ 10 คน แล้วก็มีคนอื่นด้วยนะคะ เขาก็มาหยิบตรงนี้กันเนาะ แล้วก็จะมีถังขยะส่วนกลางให้ด้วยนะคะ เอาไว้ทิ้งแบบว่าเศษอาหารอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากทุกคนนะคะ นี่คือวิวสวยมากเลยนะ ทุกคนถ่ายรูปแบบสวยมากๆเลย นี่ก็เวลาประมาณ 6 โมงนะคะ นี่บรรยากาศที่พักก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ เขาก็จะเปิดไฟเนาะ เปิดไฟบริเวณสนามหญ้าอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะแบบว่าสวยมาก แล้วก็นั่งทานหมูกระทะ นั่งคุยกับเพื่อน นั่งสังสรรค์อะไรกันบริเวณนี้นะคะ ก็คือถ่ายรูปแบบว่าไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะคะ คือถ่ายรูปสวยหมด สวยทุกมุมนะทุกคน เราชอบแบบที่นี่มากเลยนะ ถ้าให้คะแนนที่พักที่นี่นะคะ เราให้ 10 เต็ม 10 เลยเนาะ แล้วก็เหมือนที่พักเขาเปิดใหม่ด้วยนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะ ใครที่สนใจจะมาเที่ยวโคราชนะคะ เที่ยวเขาใหญ่ เที่ยวไร่ทองสมบูรณ์ เที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ย ที่พักที่นี่เหมาะสำหรับที่จะพักมากเลยนะคะ ถ่ายรูปสวยด้วยเนาะ ที่พักนะคะก็จะอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากเลยนะคะ ก็คือเดินทางไม่ไกลกันมากนะคะ อันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมหมูกระทะก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะทานหมูกระทะเย็นนี้นะ